เมื่อผมสร้างแมป Kamen Rider Exhibition จะเป็นยังไงไปดูกันเลย ในเกม mini World
สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้เรามาเล่นเกมกันอีกครั้ง หลังจากการรีวิวและข้อมูลไปงานต่างๆ ก็มาจบที่เกมทอย เอ้ย เกม mini World เป็น map ก็เห็นต้นคลิปแล้วเนาะว่าผมสร้าง map Kamen Rider Exhibition จะเป็นยังไงไปดูกันเลยครับ และนี่คือหน้าตาของ map Kamen Rider Exhibition นั่นเอง ก็ถ้าพร้อมกันแล้ว แต่ใครที่อยากเล่นนะครับ สามารถ search Kamen Rider นะครับ ก็อยากให้ทุกคนมาลองเล่นกันนะครับ แล้วนี่คือหน้าตาของในงานที่ผมเอามาเล่นนั่นเอง แล้วก็จะมีกฎอยู่ในนี้นะ เข้ามาอย่าลืมหยิบกันละเข้ามาแล้วก็จะพบกับเหรียญ Kamen Rider OOO นั่นเอง และอีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นกาแชทหลักตัวหลักและตัวร้ายของ Kamen Rider Ex-Aid นั่นเอง แล้วก็เราจะพบคูกะไฟคาบุโตะดับเบิลอยากบอกว่าผมเอามาไม่ครบนะ ผมหาโมเดลได้แค่นี้โอสโกสเอ็กซ์เรจีโอแล้วก็อีกฝั่งหนึ่งจะเป็นปืนของริวคิ แล้วก็อาวุธของดีเคดเข็มขัดของตัวอะไรสักอย่างของเอ็กเซแล้วก็เข็มขัดคาบุโตะอาวุธของเอ็กเซเนาะแล้วก็เลเซอร์ แล้วก็คาเมนไรเดอร์เกนมุกับเอ็กเซร่างไฮเปอร์นะเมื่อเข้ามาจะเจอร่างเกี่ยวกับคาเมนไรเดอร์เอ็กเซทั้งนั้นเลย ก็จะมีเบรฟพาราด็อกเลเซอร์สไนท์และเกนมุไปไหน แล้วก็เราจะมีเรากาแชทร่างสุดยอดวางอยู่ตรงนี้นะครับ แต่ยังไม่หมดครับ มีเข็มขัดเซไรเดอร์ยังมาอีกไฟส์คูกะบิลโอสแล้วก็ตัวอะไรสักอย่าง แล้วก็นี่คือกาแชทของแม็กซิมัมไมตี้นะ แล้วก็นี่จะเป็นเกนมุกับเอ็กเซร่างไฮเปอร์อะไรสักอย่างจะไม่ได้เออแม็กซิมัมเออนี่เป็นโอสแล้วก็มีไอเนี่ยตัวอะไรนะจำไม่ได้ละแต่ป้ายมันเขียนอยู่แต่ผมขี้เกียจนะอันนี้ผมเดี๋ยวแก้ให้นะ อันนี้มีไฟส์มีโอสมีคูกะมีสเปกเตอร์ก็มีบิลร่างทัชแพลตฟอร์มก็ใน map นี้ก็ map ที่ผมสร้างขึ้นมาจะมีประมาณนี้นะครับ ก็ยังมีอีก map หนึ่งที่เป็นอนิเมะเนาะแต่อนิเมะจะไม่ค่อยโด่งดัง มันโด่งดังก็เลยผมเลยสร้างไว้แต่มันก็จะมีพวกการ์ตูนอย่างเงี้ยรวมกัน แล้วผมจะ คลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ถ้าพบกันไว้เจอกันใหม่ครับ บ๊ายบายครับ